ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหมคะ โอเคมาหนึ่งสองฮึบอ่าในตาจะกินข้าวไข่เจียวนะคะ ต่อไปโกกิจะกินอะไรดีนะ คุณยายเป็นสาวแล้วเพื่อนต้องนั่งแบบคุณยายหน่อยดิโอเคหนึ่งสองฮึบระวังตกนะลูก โอเค เอาปูอัดไหมคะเอาปูอัดไหม
เอา
ปูอัดไหมคะ
เอา
มีปูอัดไหมคะ ไม่มีเอาเดี๋ยวไปซื้ออยู่เซเว่นก็ได้ ในแต่ใส่ใส่หมูสับหรือใส่กุ้งไหมคะ
ไม่
ไม่ใส่ค่ะเอาเป็นข้าวไข่เจียวธรรมดาของเด็ก
วันนี้นาริตะมากินอะไรคะ
ข้าวอะไรคะ
เอาไข่เจียว้
โอ ไข่เจียวกี่ฟองดีนับ นี่แต่จะกินกี่ฟอง โกกิกินสองฟองได้ไหม
กินหนึ่ง
หนึ่งฟองภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงคะ หนึ่งคืออะไรคะ one one และอะไร two ไหม two <laughs> two แล้วอะไรคะ
สี่
three และอะไร
four
four และอะไรคะ
five
five และอะไรต่อ
six
six
seven
seven
eight
eight
nine
nine
ten
ten อะไรต่อคะ
หนู จำเลขอันนี้ไม่ได้ดู
อ๋อ ตอนนี้ครูสอนหนึ่งถึงสิบใช่ไหม วันนี้ใส่เสื้อสีอะไรคะ สีชม ภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ สีชมพู
พิง
pink เหรอ โอ้ เก่งมาก เอาวันนี้พี่นัทใส่เสื้อสีอะไรอะ
สีดำ
สีดำภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
แปด
อุ้ยเก่งจังเลย
black อ่า น้ำเปล่าว่ายังไงน้ำเปล่าอ่ะน้ำเปล่าน้ำ วออะไร
เพราะฉะ
วออุ๊ยเก่งมาก
อุ้ย สำเนียง
นาริตาเก่งมากลูก water
ว่าเถอะ
สำเนียงมาเต็ม
เออ
สำเนียงมาเต็มเอาวันนี้วันนี้ตอนเช้า วันนี้ตื่นเช้าตื่นขึ้นมาพูดว่ายังไง
Good morning.
มอ อ่า morning อ่ะถ้าเป็นตอนบ่ายล่ะ good อะไรคะ
Good night.
โอ้ย
นอนตอน บ่าย
good night มันตอนนอนสันดอก good ตอนบ่ายก็ good afternoon เราจะพูดตามคุณครูนะคะ good afternoon
Good afternoon.
อีกรอบค่ะ afternoon สวัสดีตอนอะไรคะ
Afternoon.
ตอนบ่าย บ่ายเออน้องโตเกียวนอนหลับก็เลยไม่ได้ลงไปดูน้องนาริตาอัน
Bye.
เพิ่นฝากขึ้นรถมากเพิ่นอยากไปหาพอ นะคะ ก็ตอนนี้พี่วีกำลังลงเครื่องน่าจะ น่าจะลงแล้วนะ
ลงแล้วมั้ง
ลองโทรหาพ่อดูไหม พ่อลงเครื่องหรือยังนะ
วิดีโอคอล
พ่อเอาลงเครื่องแล้วนี่เราลองโทรสิ ลองโทรสิคุณพ่อเธอ
ไปที่ห้อง
ใส่ฟิลเตอร์อ่ะรู้จักฟิลเตอร์ด้วยเหรอนี่
อะไรคะ
กำลังกินข้าวไข่เจียวค่ะ
เอ้า ไอ้แต่จะไปไหนอ่ะ
พ่อมันจะไม่อย่าง งอ
ขึ้นแล้วนี่ไง พ่อถึงอุบลแล้วนี่หนูรีบมานะ
เออ
พ่อรอที่นี่นะคะ
พูดอะไรตอนสวัสดีสวัสดีตอนบ่ายพ่อพูดอะไรพูดอะไร
Good afternoon. Good afternoon.
โอเคลูก รีบมานะลูก
โอเคค่ะใช่ปะโอเคค่ะ
ค่ะ
กินข้าวก่อนนะคะ
ได้กินข้าวที่ไหน
อะไรนะ
อะไรนะคะ
ได้กินข้าวเหรอคะ
กินข้าวค่ะป่าพเราไม่ได้กินข้าวก็เลยพากินข้าวก่อน ข้าวไข่เจียว
เอากินสรุปผมว่ารอที่วนนะลูก
โอเคค่ะบาย
โอเค
กำลังลงเครื่องเห็นไหมล่ะ ในตากินอุ้ย อ่ะอีกรอบหน่อยรอบตานกฮูกตานกฮูกหนึ่งสองสามตานกฮูก
แอะ
เออสาวตานกฮูก เอ้ย โอ
นาริตะกิ้นข้าวเองเลย
ผู้สิเก่งแท้ ข้าวไข่เจียวเมนูวันแรกของเรานะคะ เมนูวันนี้ของเรา
อู้นาริตะกินเองเลยเหรอคะ เป่าด้วยนะมันร้อนนะ เป่ายังไง
ไปยังไงคะหนึ่ง สองปึ๊บ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ ตอนนี้ตับจะได้ช้อนสั้นหรือช้อนยาวคะ กินข้าวด้วยนะลูกกินข้าวด้วยก่อนค่ะ กินข้าวด้วยนะคะ อ่ะกินข้าวคำนึง เก่งมาก น้องเกียวกินข้าวหรือยังน้องเกียวน้องเกียวกินข้าวกับอะไรคะเมื่อเช้า
อะไรเลยนะ
ยังไม่กินอะไรเลย
น้องกินแต่ฮอทดอก
อ๋อน้องกินแต่ฮอทดอก นี่ไงเดี๋ยวซื้อปูอัดเดี๋ยวไปกรุงเทพเราไปซื้อแบบ
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้มีฉีดยา
ใครฉีดยาคะ
หนูกับน้องเกียว
อ้าวฉีดยาที่ไหนอะ
ที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลเหรอคะเจ็บไหม
ไม่
อ๋อไม่เจ็บ คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรทำไมได้ฉีดยาคะ
ไม่รู
<laughs> ไม่รู้ฉีดวัคซีนเหรอใครพาไปฉีดใครพาหนูไปฉีด
้ ป้า
ป้าป้าพาไปฉีด อ่ะอ้ำหนึ่งสองสามปึ๊บเพื่อคือสีหิวขาวคุณนะ ในแต่ใช้มือขวานะคะโกกิใช้มือซ้าย ตอนเด็กๆใช้มือซ้าย กับ ไม่แหละแต่คนเนาะแต่ว่าแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนถนัดขวากันอะไรอย่างนี้ เราเคี้ยวดีๆก่อนโอเคอ่ะเคี้ยวก่อนค่ะเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอแก้วน้ำเดี๋ยว้ขอแก้วน้ำหน่อยนะคะกำลัง
จะเอานำ
อันนี้โอ้โอ้ คุณเอาบนหิวอะไร
อาปากใส่แล้ว
โตเกียวเมื่อนั้นมาหากันที่จิลามันยากคนหิวมันอาปากใส่เลยแล้วเพิ่นกระโปรงมือพร้อม น้องเกียวเวลากินข้าวน้องน้องเกียวปรบมืออย่างนี้ไหม ปรบมืออย่างนี้ไหมคะ
ไม่ไม่
อ้าวปรบมือทุกวันนี้ก็ปรบมือเหรอ
ไม่
ไม่ปรบมือเหรอ อันนี้คนอ่ะเพิ่นเลงละเริ่มเลงละอืมอืมเก่งมาก
อืมไง
โอเคอ่ะเดี๋ยวโกกิเทน้ำให้ เดี๋ยวเทน้ำให้ ไม่คืนนี้จะไม่กินอะไรเลยอ๋อจะกินไอติมต่อเหรอ โอเค
โอเคอิ่มแล้วนะครับ
อิ่มแล
เว้ลาออกเดินทางแล้ว
ว โอเค พอเข้าวาสิพาไปกินไอติมนะเพื่อนละ อวยอิ่มเร็วเร็วนะเดี๋ยวโกกีขอชิมนิดนึงนะคะ ในแต่ไม่กินอีกคำนึงเหรอ
ไม่
ทำไมอะคะอิ่มแล้วเหรอ อืมไข่เจียวคุณแม่อร่อยมาก
กลัวหนูกลัวแล้วไอติมมันปิดก่อน
โอ้โห อุ้ย ช้อนหกไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวถ้าอย่างนั้นน่ะกลัวแล้วไอติมปิดโกกีขออีกคำหนึ่งได้ไหมคะกินคำนี้เสร็จปุ๊บโกกีพาไปซื้อเลยเดินไปเลยกินคำนี้เสร็จปุ๊บอะ อ่ะ คำสุดท้ายอ่ะเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน ไม่อมข้าวนะคะเดี๋ยวฟันจะผุ โอเค เคี้ยวหรือยัง โอเคเก่งมากอ่ะคำสุดท้ายแล้วเราก็จะไปกันเลย โอเค ปรบมือ อยากไปแล้วสาวเซเว่น